ร่างนิรโทษกรรมผ่านสภาวาระแรก 300 ต่อ 124 เสียง 13 คนภูมิใจไทยไม่ออกเสียง ตั้ง 35 กรรมาธิการแปรญัตติ ชนสวัสดิ์การันตีเจนี่เป็นคนที่นอนหลับด้วยแล้วมีความสุขทุกคืน ครบ 5 เดือนมั่นใจจดทะเบียนสมรส ปัดท้อง ด้าน DSI ตามติดภาพถ่ายคู่พ่อวัฒนาที่มาเก๊า ผลสอบน้ำมันรั่วเสร็จแล้วพรุ่งนี้รู้ผลขณะประมงพื้นบ้านระยองนับพันรายรับไม่ได้ค่าชดเชย 30,000 ขอกำหนดค่าเสียหายใหม่ยื่นให้กรรมการสิทธิ์ ฆ่าปาดคอยกครัว3ศพไม่เว้นแม้แต่เด็กสาววัย7 ขวบตำรวจระนองคาดปมชำระแค้นเร่งจัดชุดไล่ล่า เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ก็มี2ข่าวใหญ่2ข่าวบิ๊กจริงๆนะเหมือนอย่างเมื่อคืนนี้แต่เมื่อคืนนี้ข่าวการเมืองกับข่าวเรื่องของบาร์เซโลนาใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
คืนนี้ก็เป็นข่าวการเมืองอีกนะครับแล้วก็เป็นข่าวในแง่ของโลกบันเทิงโอ้ฮือฮากันเหลือเกินพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองในวันนี้
เออ
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งก็อดใจรอนะฮะเดี๋ยวก็จะได้ให้ชมกันในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศเป็นคู่ครองอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างคุณเอ๋ชนสวัสดิ์กับคุณเจนนี่
อืม
ครับ
นะฮะรับรองว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมชมนะวันนี้เราได้ระดมสรรพกำลังของทีมข่าวของเราไปทำรายงานพิเศษนะฮะ
ครับ
ด้วยนะครับ
สภากำลังเลยเหรอ
ใช่ครับเรามีสกู๊ปพิเศษอย่างน้อย 2 ชิ้นนะฮะผมก็ดูจากช่วงที่คุณบรรจงจัดรายการตอน
อืม ตอนหัวค่ำครับ
เก็บตก Nation โอ้โหดีมาก
เออ
สกู๊ปสองตัวเลยเหรอ
สกู๊ป2ตัวเลยฮะ
เรื่องเจนนี่เลยนะ
ใช่ฮะส่วนข่าวการเมืองเราไม่มีสกู๊ปนะฮะ
สองตัวเลยเหรอ ไม่มีฮะ
ใช่ เราไม่มี แต่รับรองว่าดูข่าวคุณเอ๋กับคุณเจนนี่ดูที่นี่ที่เดียวแล้วละเอียดเลย
การเมือง อืม
รู้ไปถึงปูมหลังเลยอ่ะ
บุ้มหลังเลยเหรอ่ะ
รู้ไปถึงปูมหลังแล้วแบบไม่ต้องไปถามใครเลยไม่ต้องไปถามใครอีกเลยนะฮะชัดเจนมากแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอเป็นข่าวการบ้านการเมืองก่อนนะฮะ
อืม
ได้ฮะ
เอาข่าวรองขึ้นมาก่อน
ท่าน เอา
อ่ะขึ้นมาเลยฮะ
ข่าวคือข่าวนี้ไม่มีรายงานพิเศษเพราะว่าก็ได้ชมไปแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็มีรายงานสรุปจากทีมข่าวของเราเป็นระยะระยะนะครับซึ่งวันนี้การประชุมสภาวันที่2ว่าด้วยเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับก็เริ่มต้นขึ้นมาก็ว่ากันไปจนกระทั่งมาถึงช่วงร้อนนะฮะช่วงที่คุณสิริโชคโสภาเนี่ยนะครับสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ อภิปรายถึงนายณัฐวุฒิว่าเป็นผู้ที่ยุยงปลุกปั่นให้คนเสื้อแดงเข้าไปขโมยและเผาห้างสรรพสินค้า แล้วคุณสิริโชคก็นำคลิปวิดีโอที่นายณัฐวุฒิขึ้นเวทีปราศัยคนเสื้อแดงที่บริเวณแยกราชประสงค์มาเปิดประกอบการอภิปรายนะครับเพื่อยืนยันข้อมูลนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็มีพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอ้โหโห่ร้องประท้วงกันอื้ออึงเลยนะครับทำให้คุณเจริญจันทร์โกมลรองประธานสภาตอนนั้นทำหน้าที่ประธานก็บอกนะครับว่า ถ้าไม่ชอบก็ต้องอดทนมันจะอะไรกันนักกันหนาผมก็ไม่เข้าใจการเปิดคลิปก็เพื่อสนับสนุนการอภิปรายก็ลองฟังดูถ้าไม่ถูกใจแต่ผมเป็นประธานในที่ประชุมก็ต้องใช้ดุลพินิจของผมนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่คุณเจริญก็ไม่ได้ให้เปิดคลิปจนจบนะฮะ
อืม ครับ
ก็ตัดตอนท้าย <coughs> ซึ่งคุณสิริโชคก็บอกว่าน่าจะเปิดจนจบเพราะตอนท้ายเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญเลยอยู่ตรงนั้นนะครับในขณะที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับสสสุราษฎร์ธานีก็บอกว่า ระหว่างการชุมนุมทางการเมืองสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลนะครับทหารไม่ได้มีการใช้ปืนสไนเปอร์ส่วนบุคคลใดที่จะเป็นผู้ใช้ปืนนั้นสังหารประชาชนขอให้พรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ไปตรวจสอบ
ครับ
และย้ำว่าผมเสียใจมาโดยตลอดส่วนที่จะให้ขอโทษกับพวกผู้ร้ายชาติหน้าผมก็ไม่ขอโทษพร้อมกับผายมือไปทางที่นั่งสสทางฝ่ายรัฐบาลด้วย
อืม
นะครับ ในขณะที่คุณชำนิศักดิเศษก็ลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับคุณชำนิบอกนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเรามีกฎหมายนิรโทษกรรมไปแล้ว 24 ครั้งใน 22 เหตุการณ์นะครับทุกครั้งเนี่ยจะไม่มีการนิรโทษให้กับคนที่เผาทรัพย์สินของทางราชการคนที่ฆ่าคนตายคนที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพคนที่ทุจริตไม่มีเลยนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกครับที่มีการนิรโทษกรรมแบบยกทั้งหมดในความผิด
อืม
5 ประเภทนี้
อืม
นะฮะแล้วก็มาถึงคุณณัฐวุฒิสายเกลือนะครับคุณณัฐวุฒิก็ลุกขึ้นมานะครับบอกว่า นิรโทษกรรมให้กับทุกสีเสื้อที่ได้รับผลกระทบความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อเกิดการกระทำแล้วยังต้องมีองค์ประกอบพิจารณาถึงมูลเหตุจูงใจด้วยถ้าไม่มีสถานการณ์ทางการเมืองไม่แบ่งแยกสีอาจจะเป็นคนสุจริตชนแต่เมื่อออกมาภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองตอนนั้นแล้วก็ก่อเหตุต้องคดีความแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องมาพิจารณากันนะครับ บรรยากาศของการ อภิปรายตอนนี้มันเริ่มจะเคร่งเครียดขึ้นเมื่อคุณณัฐวุฒิได้พูดพาดพิงไปถึงกลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยนะครับจะได้ประโยชน์จากการออกพรบนี้ด้วยนะครับและสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์รัฐบาลทางกลุ่มพันธมิตรก็ยังด่าพรรคประชาธิปัตย์ดังนั้นไม่ควรจะมาแสดงความเห็นแทนกลุ่มพันธมิตรขณะที่แกนนำพันธมิตรเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีคัดค้านกฎหมายนี้เพราะก่อนหน้านี้กลุ่มพันธมิตรก็เคยบุกสถานี NBT และถูกแจ้งข้อหาซ่องโจรนะฮะนี่คุณ ณัฐวุฒิบอกนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คุณวัชระเพชรทองก็ลุกขึ้นมาประท้วงว่าคุณณัฐวุฒิพูดเนี่ยไม่เป็นความจริงขอให้ประธานช่วยถอนช่วยสั่งให้คุณณัฐวุฒิถอนด้วย
ครับ
ประธานก็ไม่สั่งให้ถอนนะครับคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยก็เลยขอให้มีการนับองค์ประชุมตอนนั้นนะฮะก็เลยมีการระดมเรียกสสที่อยู่ภายนอกเข้ามาผลของการนับองค์ประชุมก็296 คนครบ แล้วหลังจากนั้นนายพายัพปั้นเกตสสสิงห์บุรีพรรคเพื่อไทยเสนอให้ปิดการอภิปรายเลยครับ
อ้าว
เหมือนกับไม่พอใจที่พรรคประชาธิปัตย์นับองค์ประชุม
ครับ
นะฮะกะจะอู้กะจะยื้อทางคุณพายัพสั่งให้คือขอให้มีมติในที่ประชุมโหวตเลยปิด นะ
โอ้โห
คือให้ปิดการพิจารณาในวาระหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นพอคุณพายัพนำเสนอแล้วก็มีการประท้วงกันหลายๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์คุณสาธิตคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับช่วงหนึ่งคุณสุเทพก็เดินไปปรึกษาหารือกับคุณสุนัยจุลพงศธรนะครับตอนนั้นคุณเจริญก็สั่งพักการประชุมนะครับเพื่อให้วิปทั้งสองฝ่ายไปหารือกัน เสร็จแล้วออกมาเนี่ยนะครับมาประชุมต่อปรากฏว่าวิปฝ่ายรัฐบาลบอกว่าก็จะให้อภิปรายถึง6 โมงเย็นแล้วปิดฝ่ายค้านก็ไม่ยอมฝ่ายรัฐบาลบอกว่างั้นถึง2 ทุ่ม ฝ่ายค้านก็ยังไม่ยอมนะฮะเมื่อเป็นดังนี้แล้วพอกลับมาประชุมใหม่ก็เลยมีการเสนอให้ปิดการอภิปรายเลย
ครับ
แล้วก็มีการลงคะแนนกันผลก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะ
ครับ
ก็คือ300 ต่อ
ใช่ฮะ
124นะฮะ
300 ต่อ 124คือรอบแรกเนี่ยมัน299 ต่อ 121 นะฮะแล้วก็มีคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยบอกว่าตอนเสียบบัตรเนี่ยบัตรมันมีปัญหา
ใช่ครับ
ก็เลยให้ลงคะแนนใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ปรากฏว่านะฮะมีคะแนนเสียงรับหลักการนะฮะก็คือรับร่างพรบตัวนี้300 เสียงไม่รับนะฮะ124 เสียงไม่ลงคะแนน14 เสียงและไม่ออกเสียงเนี่ย3 เสียงนะฮะหลังจากนี้ก็จะมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมา35 คนนะครับแล้วก็มีการประชุมกำหนดให้มีการแปรยติภายใน7 วัน
ซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์ก็เสนอว่า กฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ฉะนั้นไม่อยากจะให้มีการแปรยติแบบลุกลี้ลุกลนขอเป็น30 วันได้ไหม ก็มีการลงมติกันอีก นะฮะเพราะทางฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่ามันมีแค่7มาตราคุณจะใช้เวลาทำไม30วัน นะฮะพอลงมติลงคะแนนกันก็เหมือนเดิม
แพ้อีก
แพ้อีกก็เลยต้องให้แปรยติเป็นเวลา7วันนะครับ
ซึ่งสั้นมากนะฮะ
ครับใช่ฮะ นี่ฮะก็
แล้วก็
ในโทษฮะคณะกรรมาธิการนั้น35คนพลเอกสนธิบุญยรัตกลินนั้นไปนั่งเป็นโควต้าของ คณะรัฐมนตรีนะฮะ
ใช่ครับ
ของทางพรรคเพื่อไทยเขานะฮะของรัฐบาล ในขณะที่บุคคลภายนอกมีคนหนึ่งครับอาจารย์แก้วสรรอติโพธินะครับผู้ประสานงานกลุ่มไทยสปริงก็ไปอยู่ในโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็หลังจากที่การประชุมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะวาระแรกนี่นะครับก็
ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยแนวโน้มก็คือว่าทางตำรวจก็คงประกาศ ยกเลิกพรบความมั่นคงนะฮะตามที่ได้ประกาศไว้ใน3เขตนะครับวันนี้ก็มีการเปิดถนนละ2เส้นหลักๆที่ก่อนหน้านี้ปิดไปก็ที่ถนนพิษณุโลกแล้วก็ราชดำเนินนะครับ
จะไปขอใช่ไหม
แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะ ยกเลิกประกาศพรบความมั่นคงนะฮะ
อืมอืม
ก็คือพรุ่งนี้วันที่
นี่นะฮะ
วันที่ 9
9 นะ
ใช่ครับ
วันศุกร์
จะยกเลิกก่อน1วัน
ครับ จากเดิมที่กำหนดถึงวันที่10นะฮะ
ก็จะปล่อยแถวของตำรวจให้กลับไป
ครับ
ที่ตั้งเหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะนี่ภาพที่วันนี้เริ่มมีการเอารั้วลวดหนามเอาแท่ง
ใช่ฮะ
barrier เนี่ยออกแล้วนะฮะ ก็กลับมาใช้การได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็วันนี้เนี่ย ตอนที่มีการโหวต ลงมติวาระแรกนี่นะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ามี ใน Facebook ส่วนตัวของคุณกรณ์ จาติกวณิชเนี่ยมีการโพสต์รูปนะครับ นั่งรถเข็นวีลแชร์มาเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ ในการที่จะโหวตคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมนะฮะเพราะว่าคุณกรณ์เนี่ยล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นไข้เลือดออกแล้วก็ไตวายเฉียบพลันด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่3สิงหาวันนี้อุตส่าห์มาฮะนั่งรถเข็นแล้วก็มีถุงน้ำเกลือเนี่ยห้อยระโยงระยางมาเลย เพราะว่ายังไม่หายจากการป่วย นี่ฮะ
ก็อยากจะมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนคัดค้านร่างพรบนี้ด้วย
อืม
ใช่
ครับ
ถือว่ามีสปิริตนะ
ใช่ฮะ ก็ขอให้คุณกรณ์หายไวๆนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ปล่อยให้เป็นไข้เลือดออกได้แล้วก็เป็นไตวายเฉียบพลันด้วย นะครับในขณะเดียวกันนะครับกองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณนะฮะวันนี้มีแถลง2เรื่องนะครับ1มวลชนที่ร่วมต่อต้านทักษิณในอดีตหลายกลุ่มได้แจ้งมาว่ายินดีจะกลับเข้ามาร่วมชุมนุมกับทางกองทัพประชาชนนะครับอย่างเช่นกลุ่มพันธมิตรต่างจังหวัดมวลชนเครือข่ายผู้เดือดร้อนที่ดินหนี้สินหรือว่าสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสหภาพรถไฟนะครับซึ่งมาในนามบุคคลก็จะมาร่วมกันนะครับ2การพิจารณาพรบนิรโทษกรรมนั้นพรรคร่วมรัฐบาลได้ใช้เสียงข้างมากปิดปากการทำหน้าที่จึงไม่สามารถไว้วางใจให้สภาพิจารณาร่างพรบนี้ได้นะครับนายไทยกรพลสุวรรณก็บอกว่าเมื่อรัฐบาลปฏิเสธแนวทางของกองทัพประชาชนนะครับซึ่งจะมีการล้างผิดให้กับผู้ที่เผาบ้านเผาเมือง
อืม
เราก็จะเดินหน้าต่อต้านคัดค้านต่อไปส่วนการย้ายเวทีถ้าเกิดมีการยกเลิกพรบความมั่นคงในวันพรุ่งนี้ก็ต้องมาหารือกันในกลุ่มแกนนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะทุกวันนี้ที่อยู่ที่สวนลุมเนี่ยเพราะว่าเข้าไปในเขต3เขตไม่ได้
ใช่
ครับ
แต่เมื่อยกเลิกนะฮะพรบความมั่นคงแล้วก็จะมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะย้ายเข้าไปอยู่ตรงไหนยังไงนะครับแต่ไม่เลิกแน่เพราะว่าเขาบอกนะครับว่ามีกองทัพธรรมประมาณ30คนนำโดยเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนำมวลชนมาร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
อืมอืม
เอาละฮะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
วันแม่ปีนี้กลุ่มปตทเชิญชวนลูกๆชวนแม่ประหยัดพลังงานโดยร่วมส่ง SMS ข้อความ108,000 วิธีชวนแม่ประหยัดพลังงานมาที่ 4240666 รับเสื้อยืด Save the World จากปตท.ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนี้วันละ 2 รางวัล